แม่รวยออกมาใส่ฝุ่นข้าวโพดพี่น้อง พากันไปแก่ฝุ่นมาใส่ ฝุ่นสี่ห้าสอบ ต่อข้าวโพดไฮ่หนึ่งจักสิพอบ่พอ สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง ข้าวโพดปีนี้ก็บ่ค่อยงาม ทั้งบ้งทั้งแมง มาฉีดยาฆ่าบ้ง เพราะว่าลวกใบนำ ก็เลยสิตายเบิดเนาะ ข้าวโพดแม่ปีนี้บ่ปานใด หันมาเบิ่งน้ำพ่อใหญ่เลินพี่น้อง น้ำเต็มสระ น้ำออกบ่อเนาะ คักอีหลีพี่น้อง น้ำตื้น คันแม่นทางสร้างก็คือสิเถิงไวแถวมื้อนี้ น้ำนานบกเด้ น้ำแถวนี้นะ มันมีน้ำอันข้าวโพดไหลลงน้ำ มันก็เลยบ่ค่อยใสพี่น้องเนาะ แล้วสิไปปิดน้ำเต็มแล้วเนาะ บ่าวเลินเตรียมสิเฮ็ดคอกหมูอยู่ในนี่เนาะ แล้วมาน้ำไว้ แล้วสิเฮ็ดสองคอกก่อนเนาะ น้ำมันออกบ่อเนาะ เต็มเบิด ใส่ฝุ่นขี้หมู มันสิงามกว่าขี้งัว มันงามไวเนาะ ทั่วอยู่บ่ ว่างยามแล้วก็พากันเอามาใส่ ฝุ่นห้าสอบบ่แม่ เอามานะ เบิ่งแน่น่ะ ยาลวกมัน ยาฆ่าหนอนนะพี่น้อง ยังจังหวัดขาอันนี้นำบ่ ตายเลย ใส่ปุ๋ยค่ะ <laughs> จะสิเบิดเคิ่งสอบแม่ไฮ่เดียวนี่นะ มันถี่บ่หรือจังใด ปลูกถี่แน่ ข้าวโพดมันบ่ค่อยงาม เปิดน้ำใส่ อลิสนอนกับพ่อเพิ่น นอนในห้องคุณยายพู้น มาจั่งสิบ่ได้ยินเสียงคนแน่เนาะ ออกมาก็นอนพู้นแหละ นอน 3-4 ชั่วโมงบางมื้อก็ได้ กลางเว็นน่ะนอนหลาย บ้องเข้าพี่น้องเอ้ย ทั้งบ้องทั้งเพลี้ย เฮาน่ะเอาส้วนใส่ เอาส้วนตักใส่ ยังบ่ได้ใส่ ในสวนน่ะก็มีอยู่สอบหนึ่ง แก่เข้ามาสองสอบ แถวพี้ก็บ่ทันได้ใส่เด้แม่ แถวเทิงนี่นะ ถั่วดินของเฮาก็กำลังใหญ่ จักสิได้จักสอบปีนี้เนาะ บ่อนใดหึมน้ำมันบ่งาม มันบ่ขึ้นเนาะ มาเลาะเบิ่งสวนจ้า อันนี้หมากอือสาวหลอย กำลังงาม แมงกินมันเนาะ มีแต่ยอดตาย แม่ ต้นหมากอือเนี่ยเฮาน่ะมีแต่ยอดตาย ยอดเด้ออกมาแล้วตายหั้นนะพี่น้อง โอ้โห มันเป็น เครือก็คลอดแคลดอยู่ แท้ก็หาก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปมื้อก่อนนะ บ่ค่อยงาม มันอยากงาม อยากงามอยู่ จักอิหยังกินมัน บ่ได้เปิดปะไว้ มันก็บาสองมื้อนึงได้นี่นะ สาวหลอยกะเทียมมาหดอยู่ เครือมันนั่นกะลาม เฮาไปตอนมันน่ะมันหยุดชะงักเฮาว่าแม่ คันเฮาถมเครือมันสิงามเลย เป็นตลอดเนาะ โอ้ยพี่น้อง แต่มันเป็นหยังเบิ่งแน่ มีแต่ยอดหักละตาย ยอดหักละตาย ขัวด้วงเฮ็ดบ่ มีแต่เป็นแนวนี้ โอ้ ใส่ฝุ่นไปมื้อก่อนนะ ปลูกปีนี้ดูแลยากยาก แท้กะเที่ยวมาหดเที่ยวนี่อยู่ แม่เหลียว มีแต่ง่าหักละตาย จั่งเป็นหยัง บ่ได้แก่มาใด หรือว่าหดน้ำถังแฮงแล้วง่ามันหักบ่ บ่ได้หดเข้าใกล้จักเทื่อ มีแต่หดอยู่นอก หมากอือ มีอือญี่ปุ่นแล้วก็อือบ้านเฮาแน่เนาะ อันปลูกใส่กันนี่ทั้งบักน้ำแน่ กำลังสิเริ่มทาวเครือ กำลังจ่อดอกเด้ หมากอือเขานี่กำลังจ่อดอก จักสิเป็นดกหรือบ่ เป็นนำคนเด้อพี่น้อง ปลูกหมากอือนี่เนาะ บางคนก็ปลูกดก บางคนก็ปลูกบ่ดกเนาะ บ่ายๆ จั่งสิไปบุญบ้านอ้ายอาจเนาะ ญาติพี่น้องบ่าวอ๋อยละ กินข้าวเที่ยงแล้ว สิชวนอีแม่ลงไปเบิ่งอัน ไปอยู่ อลิสนะหังก็นอนพี่น้อง นอนอยู่ในห้องคุณยาย พ่อเพิ่นเลยนอนเฝ้า กอม มาสิดึงไป หมากเล่นกะ จักมันเป็นหยังพี่น้อง มีแต่เน่า เฮาหดถืกหมากมันบ่เนาะ เล่นสะลอยกำลังเป็นหมาก ปีนี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ อันนี้บ้านสะลอยเอิ้นมะเขือเครือ อันสวนน่ะก็ว่างยามใดก็เข้ายามนั่น ปกติก็หดแต่ตอนเช้ากับยามมื้อแลงเนาะ มะเขือเครือ พันธุ์พื้นบ้าน มะเขือเครือนี่เขาเจ้าเอาไปตำเมี่ยงแซ่บๆ พี่น้องนี่ หมากดิบแบบนี้นะเนาะ มันสิแซ่บ แต่คันมันสุกเอาไปใส่ประเภทตำหุ่งตำหยังบ่ค่อยแซ่บ มันเละ มันสิเละๆ กำลังเป็นหมาก ผักชีก็พอดีใส่มื้อบุญบ้าน เฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ ขอเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาไก่เนาะ มื้อบุญบ้าน มันมีสองรุ่น อันนี้หว่านนำหลัง ไก่มากินจนยอดบ่เหลือ จนบ่เหลือ สงสัยสิบ่ได้กินแล้วผักกาดดอกข่อย หมากเล่น มุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย เครือตะอือตะแอะ สิบ่ได้กินแล้ว ผักกาดดอก ปลูกบ่ได้หลาย ก็เลยมุ่นเบิด ว่าสิไว้ใส่ต้มข้าวให้อลิส หมากเล่นก็กำลังเป็นหมาก ผักเทียมนี่ก็กำลังงาม มันบ่ทันได้เป็นหัวเด้พี่น้อง สาวหลอยปลูกหล้าเนาะ เบิ่ง จิ้มเบิ่งหัวก่อน กระเทียมเวียด กระเทียมใหญ่หั้นแหละ บ่แม่นกระเทียมโทน แต่ว่ามันบ่ค่อยงาม มันก็หัวส่ำโปรตีนเด้พี่น้อง ก็เป็นงิ้มน้อยๆ เอา ยังบ่ได้เป็นหัว ยังบ่ได้เป็นหัวอยู่ ปลูกหล้าปีนี้นะ ปลูกแต่กระเทียมหลายเนาะ เพราะว่าส่วนหลายกินกระเทียม หอมแดงนี่ก็บ่ค่อยเปลืองปานใดเนาะ ผักบุ้งข่อยกำลังสิเริ่มแก่ ข่อยหลกเอา เพื่อฮอดมื้อบุญบ้านนี่คือสิแก่แล้วเนี่ย สิหว่านใหม่อยู่ ปลูกผักกาดซอมนะปลูกยากยาก มันบ้งเข้า กินกับตำบักหุ่งเนาะ มาเบิ่งน้ำหนอง เบิ่งแน่ถั่วแห่น่ะ แต่สะออนสะออน ดกเป็นพุ่มอยู่ น้ำหนองก็กำลังเริ่มบกเนาะ เริ่มใส่น้ำหลายเด้ พืชผักมันเริ่มใหญ่ น้ำมันอยากเหลือง บ่ค่อยได้ปล่อยน้ำลงสระ แดดพี่น้อง ยามกลางคืนมาละเย็น มื้อเช้านี่กะ แต่ละมื้อนะ มื้อเช้านี่ 14 องศาเนาะ มื้อวานนี่ 12 องศา เพราะมันเย็นแฮง พาอลิสเข้าไปนอนในมื้อคืนนี่ ฟ้า บ่ได้เข้าโรงเรียนติ
พัก
พักวันหยัง บ่ เป็นมาอยู่
ครูบอกพัก
เจ้ายังจื่อข่อยอยู่ บ่
จื่อ
จื่อ คือบ่มาหาเดี๋ยวนี้ ลืมเลย ลืมแล้วพี่น้อง น้องฟ้าผู้ใดจื่อแน่ น้องทำก็บ่ได้ไปโรงเรียน วันเสาร์ เข้าไปจอบอลิสก่อน อลิสก็เข้าไปนอนอยู่ห้องคุณยาย คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า เงียบอยู่นากะ